สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com รายการดูดวงชะตาลัคนา 12 ราศีและบูชามหายันเสริมดวงเพื่อความเป็นสิริมงคล คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนคลับสมาชิก และประชาชนทุกท่านที่สนใจในการดูดวงชะตาลัคนา 12 ราศีเพื่อเป็นแนวทางในการบริหารจัดการชีวิตทุกท่านครับ พบกับกระผมอาจารย์ฤทธิ์ผ่าดาวคำว่าฤทธิ์เนี่ยต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ฤทธิ์ของอาจารย์นะแต่เป็นฤทธิ์ของเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พุทธานุภาพเทวานุภาพอันเป็นมงคลนะครับในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะพูดเป็นเคล็ดไว้ในการโคจรของดวงดาวย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลดีหรือร้ายต่อดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้นะครับเดือนพฤษภาคม 64เนี่ยก็จะมีอิทธิพลของดาวพระเคราะห์ซึ่งโยกย้ายราศีก็จะมีดาวศุกร์ดาวเกตอาทิตย์และดาวศุกร์ย้าย2ครั้งนะครับในเดือนนี้ก็จะมีดาวพระศุกร์เดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วตำแหน่งก็เป็นเกษตรในดวงชะตาวันที่ 6 พฤษภาคม 2564 เวลา 16:20 น.ต่อมาก็คือดาวพระเกตย้ายราศีนะครับในวันที่ 13 พฤษภาคม 64 เวลาเที่ยง 46 นาทีต่อมาคือดาวพระอาทิตย์ย้ายราศีตำแหน่งก็เป็นอุจจาภิมุขนะในวันที่ 15 พฤษภาคม 64 เวลา 01:16 น.ต่อมาคือดาวพระศุกร์ย้ายจังหวะที่2นะครับเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วตำแหน่งก็เป็นจุลจักรในวันที่ 31 พฤษภาคม 64 เวลา 9:15 น.นะครับแล้วก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะเดี๋ยวค่อยๆมาว่ากันในดวงชะตานะครับแต่สิ่งที่สำคัญเลยนะครับในดวงชะตาในเดือนพฤษภาคมนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็จะบอกนะครับเตือนนะให้กับแฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกๆคนนะครับอย่างเต็มที่เลยในดวงชะตาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในช่วงวันเวลาที่อาจารย์จะบอกคุณเนี่ยในเดือนพฤษภาคมนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีนัก นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปบริหารจัดการชีวิตของคุณให้ดีนะครับก็คือดาวที่จะบอกเนี่ยนะมันจะติดพิษนาคพิษครุฑพิษสุนัขนะครับมันจะเป็นอุปสรรคและปัญหาต่างๆดาวใดที่ติดพิษนะครับก็ถือว่าเป็นอันตรายหรือทำให้เดือดร้อนด้วยประการต่างๆเพราะฉะนั้นมาเริ่มต้นก็คือตั้งแต่ในวันที่10พฤษภาคม64นะครับดาวพุธเนี่ยติดพิษครุฑนะหมายถึงภัยทางอากาศของหนักหล่นทับใส่ตกจากที่สูงต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับและระวังไปจนถึงวันไหนล่ะนะครับก็มีคำตอบให้คุณนะระวังไปถึงวันที่15พฤษภาคม2564นะครับดาวพุธก็จะมีกำลังเป็นของตัวเองในดวงชะตานะต่อมาคือวันที่13พฤษภาคมดาวพระจันทร์ติดพิษครุฑด้วยเช่นกันนะครับนะวันนี้ก็1วันนะโดยประมาณวันที่18พฤษภาคมดาวศุกร์ติดพิษครุฑนะเหมือนกันนะครับภัยทางอากาศคุณก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะพอหลังจากแล้วติดไปจนถึงวันไหนล่ะดาวศุกร์เนี่ยติดไปจนถึงวันที่20พฤษภาคม64นะครับถือว่าในช่วงตั้งแต่20พฤษภาคม64อิทธิพลของดาวศุกร์คนเกิดในวันศุกร์ชาวลัคนาราศีพฤษภชาวราศีตุลชีวิตของคุณจะถือว่ามีโอกาสที่ดีจะมีความสุขในรูปรสกลิ่นเสียงต่างๆนะครับแล้วก็วันที่20พฤษภาคมนะดาวจันทร์ก็ติดพิษครุฑนะครับก็1วันโดยประมาณต่อมาวันที่20พฤษภาคม64ดาวพระราหูติดพิษครุฑเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังในเรื่องของการเงินและปัญหาในเรื่อง ของความรักนะครับอาจจะมีปัญหาอุปสรรคต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะตั้งแต่ 20 พฤษภาคม 64 เป็นต้นไปเลยนะคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะชาวราศีกุมต้องระมัดระวังนะครับแล้ววันที่ 22 พฤษภาคม 64 เนี่ยนะดาวอังคารก็ติดพิษสุนัขนะช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวข้องกับภัยทางบกต่างๆนะครับอุบัติเหตุรถชนนะสุนัขกัดรวมถึงคนกัดด้วยต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตาและดาวอังคารระวังไปจนถึงวันไหนล่ะนะครับก็ระวังไปถึงวันที่ 28 พฤษภาคม 64 พอ 28 พฤษภาคม 64 ให้คุณระวังในเรื่องของคำพูดคำจานิดนึงปากมักจะเสียพูดจาตรงเกินไปเกิดศัตรูโดยไม่รู้ตัวนะครับระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายไว้นิดนึง นะในช่องท้องนะในวันที่ 27 พฤษภาคม ดาวพุธก็ติดพิษครุฑอีกในช่วงนี้ก็ต้องระวังนะครับและระวังไปถึงวันไหนล่ะ31 พฤษภาคมนะครับแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำจานะแล้ววันที่ 28 พฤษภาคม 64 ดาวพระจันทร์ก็ติดพิษนาคนะครับหมายถึงภัยทางน้ำนะการตกน้ำตกท่าการมีแผลเรื้อรังรักษายากนะครับหรือได้รับชีวิตเนี่ยได้รับผลกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงถึงขั้นแตกหักเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะผู้หญิงต้องระวังให้มากนะครับหรือผู้ชายก็ด้วยเช่นกันนะระวังนิดนึงนะครับการถูกลวนลามหรือถูกแตะอังในช่วงนี้ก็อย่าประมาท นะครับให้ระวังตัวเองระวังในเรื่องของงานและเงินด้วยเช่นกันนะครับในวันนี้ต่อมาเลยนะครับมาถึงดวงดาวในดวงชะตาว่าจะส่งผลอย่างไรกับลัคนาราศีของคุณชาวลัคนาราศีมีนนะครับในดวงชะตาเนี่ยดาวศุกร์จะเดินหน้าเสริญอย่างรวดเร็วตำแหน่งก็เป็นเกษตรเนี่ยในวันที่6พฤษภาคม 2564 ดาวศุกร์นี้ก็เดินหน้าเสริฐนะเข้าสู่ภพราศีพฤษภในภพสัจจะอยู่ในเรือนของดาวศุกร์เองนะครับก็เป็นปฐมเกณฑ์ด้วยเช่นกันนะเพราะฉะนั้นเกณฑ์ชะตาในช่วงนี้ถือว่าเจ้าชะตาจะเป็นบุคคลที่มีความเข้มแข็งการทำงานด้วยความสามารถนะครับมีความแก้วกล้าเป็นอย่างดีมีความคิดที่สุขุมลึกซึ้งแต่มักจะได้รับความลำบากจากพี่น้องสังคมของเจ้าชะตาที่คบอยู่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นสังคมที่ดีส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีและมีเสน่ห์เป็นที่สนใจของสังคมคนรอบข้างและเจ้าชะตาเนี่ยจะมีเพื่อนจากต่างถิ่นต่างแดนไกลนะครับหรือเพื่อนเนี่ยอยู่ห่างไกลมีเกณฑ์การคบค้าสมาคมกับเจ้าชะตาดาวต่อมาที่จะย้ายราศีนะครับก็คือดาวพระเกตนะดาวเกตนี้จะย้ายในวันที่ 13 พฤษภาคม 64นะดาวเกตก็โคจรมาอยู่ในภพปัตตนินะครับอยู่ในราศีกันอยู่ในเรือนของดาวพุธ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะครับจะแต่งงานช้าหรือหากแต่งแล้วก็มักจะอยู่ด้วยกันไม่ยืดยาวนักนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องหาคู่ซึ่งเป็นคนชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนถึงจะดีในดวงชะตาคุณนะครับหรือบางคนเนี่ยก็หาคู่ครองได้ยากเหมือนกันนะแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภนะครับ ในช่วงนี้ชาวราศีมีนเนี่ยอย่าลืมเลข7นะ ในดวงชะตาในเลข7เนี่ยจะเป็นเลขนำโชคลาภมาให้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเลขในความฝัน เพราะในดวงชะตาคุณเนี่ยมีดาวพระเกตเล็งลัคนาอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณได้ตัวเลขอะไรมักจะได้จากความฝันและมักจะแม่นนะในดวงชะตาคุณถ้าคุณฝันถึงตัวเลขอะไรก็แล้วแต่ก็ให้ไปจัดการได้เลยนะครับซื้อลอตเตอรี่ตามนั้นได้เลยมีโอกาสที่จะถูกสูงนะในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวต่อมาเลยนะครับที่จะย้ายราศีก็คือดาวพระอาทิตย์นะดาวอาทิตย์นี้จะย้ายตำแหน่งก็เป็นอุจจาภิมุขในวันที่ 15 พฤษภาคม 64 นะครับอาทิตย์นี้ก็โคจรเข้าสู่ในภพ สหัชชะ นะครับในดวงชะตาเนี่ยนะก็ส่งผลให้ชะตาในช่วงนี้คุณเนี่ยจะเป็นบุคคลซึ่งมีความเข้มแข็งเฉลียวฉลาด จะได้ดีมีชื่อเสียงก็เพราะความขยันหมั่นเพียรของเจ้าชะตาแต่ก็มักจะมีความขัดแย้งในวงของพี่น้องสุขภาพมักจะเสื่อมโทรมนะครับเพราะจากการตรากตรำทำงานหนักมากจนเกินไปนะเพราะเป็นพินทุบาทด้วยมักจะมีปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมของเจ้าชะตาที่เกี่ยวพันอยู่ในด้านของการเงินเนี่ยชาวลัคนาราศีมีนนะครับดวงคุณเนี่ยดาวเจ้าเรือนภพการเงินเนี่ยก็ไปอยู่ในภพพันธุหมายถึงคุณมีรายจ่ายนะครับเข้าไปอยู่ในครอบครัวญาติพี่น้องนะรายจ่ายในบ้านนะครับแล้วคุณก็มีดาวมฤตยูอยู่ในภพกดุมภะเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเนี่ยมักจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับหรือเจ้าชะตามีเกณฑ์การบริหารการเงินนะเป็นคนที่หมุนเงินเก่งเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามต้องให้มันหมุนเข้าถึงจะดีกว่าหมุนออกนะครับดาวต่อมาที่ย้ายก็คือดาวพระศุกร์นะดาวศุกร์จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วตำแหน่งก็เป็นจุลจักรในวันที่ 31 พฤษภาคม 64 นะครับดาวศุกร์นี้ก็โคจรเข้าสู่ใน ราศีเมถุนอยู่ในภพพันธุอยู่ในเรือนของดาวพุธก็เป็นองค์เกณฑ์ในดวงชะตาคุณอัมพุเกณฑ์จุ่มแจ้งสี่สถานจันทร์พุธศุกร์ไพศาลส่งสร้อยพฤหัสพิพัฒน์พานพูนเพิ่นผลนานแสดงลือเดชใช่น้อยนับเกณฑ์พญาเพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณในช่วงจังหวะนี้มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นไปในทิศทางที่ดีในดวงชะตาของคุณถือว่าเกณฑ์ชะตาเนี่ยจะเป็นบุคคลซึ่งมีความขยันหมั่นเพียรมีความฉลาดมีความสามารถในการทำงานแต่ก็มักอาภัพในเรื่องของบิดามารดาชะตาจะดีขึ้นในต่างถิ่นต่างแดนนะสังคมของเจ้าชะตาที่คบหากันอยู่เนี่ยคบหาเสมือนญาติสนิทพี่น้องส่งผลให้เป็นที่ยอมรับในสังคมที่ดีและในช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้รับมรดกด้วยของชาวลัคนาราศีมีนนะครับรู้สึกว่าเนี่ยนะในเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงของชาวราศีมีนเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเรื่องวุ่นวายซะเหลือเกินนะ เพราะฉะนั้นก็ ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับในดวงชะตาของคุณละกันนะให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญารวมถึงในเรื่องของคำพูดคำจาไว้ด้วยนะครับมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะในดวงชะตาเนี่ยพระจันทร์จะดับเนี่ยในวันที่12พฤษภาคม64เวลา 01:51 น.พระจันทร์ดับที่ภพการเงินเพราะฉะนั้นให้ระวังในเรื่องของเงินเงินทองทองในช่วงระยะเวลานี้นะครับและพระจันทร์ก็จะเพ็ญอยู่ที่ราศีพิจิกในวันที่26พฤษภาคม64เพ็ญเวลา 18:22 น.นะจันทร์เพ็ญก็อยู่ที่ ราศีพิจิกในภพสุภะ นะเพราะฉะนั้นดีในเรื่องของเครดิตความน่าเชื่อถือต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ โอเคอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนนะครับถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์นะหรือจะเสริมดวงชะตาบูชาดวงนะโมพุทธายะเพื่อความเป็นสิริมงคลก็ได้ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ